สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ ในวิชาพระพุทธศาสนานะครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูคำถามแล้วก็เฉลยคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับ คำถามที่ห้าถามว่า วัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนาของไทยและพม่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ความแตกต่างทางวัฒนธรรมระหว่างไทยและพม่าในเรื่องแรกก็คือเรื่องของการนับปีพุทธศักราชนะครับ พม่าจะช้ากว่าไทยอยู่หนึ่งปีนะครับ ส่วนวันสำคัญทางศาสนา เช่น วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา หรือวันอาสาฬหบูชา ก็จะช้ากว่าไทยอยู่หนึ่งเดือนนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ ตามวัดวาอารามต่างๆ จะเห็นตู้รับบริจาคเงินนะครับ ที่ปราศจากเครื่องป้องกันขโมย เพราะว่าที่พม่าเนี่ยจะไม่มีการลักขโมยเงินทำบุญนะครับ แม้ว่าตู้บริจาคจะเต็มจะล้นอย่างไรก็จะปล่อยให้อยู่อย่างนั้นนะครับ เนื่องจากชาวพม่าเนี่ยเกรงกลัวบาปกรรมมากกว่ากลัวความลำบากของตนเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือชาวพม่าส่วนใหญ่ของประเทศจะเป็น ผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนานะครับ ต่อมาคำถามที่หกนะครับ ถามว่า เบญจขันธ์หรือขันธ์ห้าหมายความว่าอย่างไร ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ คำว่าเบญจขันธ์ก็หมายถึงสิ่งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมห้าหมวด ที่รวมเข้าเป็นชีวิตนะครับ หมวดที่หนึ่งก็คือรูปขันธ์นะครับ ก็คือส่วนที่เป็นรูปร่างกายสามารถสัมผัสจับต้องได้นะครับ ในหมวดที่สองก็คือส่วนที่ เรียกว่าเวทนาขันธ์นะครับ ส่วนที่เป็นอารมณ์ความรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยๆนะครับ เมื่อรับรู้เกิดความพอใจมนุษย์จะเรียกว่าสุข แล้ว แล้วก็เมื่อรับรู้เกิดความไม่พอใจ มนุษย์ก็จะเรียกว่าทุกข์นะครับ เมื่อรับรู้แล้วไม่ทุกข์ไม่สุขก็จะเรียกว่าอุเบกขานะครับ ต่อมาในหมวดที่สามก็คือสัญญาขันธ์ ก็คือเป็นส่วนที่กำหนด ให้จำอารมณ์นั้นๆได้ ความกำหนดได้หมายรู้ในอารมณ์หกอย่างเช่น เสียงดัง รูปสวย กลิ่นหอม รสหวาน ร้อน และดีใจนะครับ ในหมวดที่สี่ก็คือเรื่องของสังขารขันธ์นะครับ จะเป็นส่วนที่เป็นความปรุงแต่ง นะครับ สภาพที่ปรุงแต่งจิตให้ดีหรือชั่วนะครับ และในหมวดที่ห้า ของเบญจขันธ์ก็คือวิญญาณขันธ์นะครับ ก็คือส่วนที่เป็นความรู้แจ้งแห่งอารมณ์นะครับ ต่อไปคำถามข้อที่เจ็ดนะครับ ถามว่าการคิดแบบโยนิโสมนสิการคือวิธีการคิดแบบใด นะครับ คำว่าโยนิโสมนสิการก็หมายถึงการคิดของบุคคลที่ต้องมีสติปัญญาเป็นตัวกำกับนะครับ ซึ่งทำให้บุคคลสามารถคิดเป็นวิเคราะห์เป็น นะครับ โดยคิดและวิเคราะห์ได้อย่างถูกวิธี มีระบบมีระเบียบต่อเนื่องจากเหตุสู่ผลนะครับ แล้วก็เชื่อมโยงกันภายใต้พื้นฐานของคุณธรรมนะครับ แล้วก็นำไปสู่การแก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสม อย่างนี้เรียกว่าการคิดแบบมีเหตุผลจนทำให้เกิดปัญญานะครับ อันนี้ก็คือความหมายของคำว่าโยนิโสมนสิการนะครับ ต่อไปคำถามข้อที่แปดนะครับ ถามว่าศาสนาใดจัดเป็นศาสนาแบบประเภทเอกเทวนิยมนะครับ คำว่าเอกเทวนิยมก็คือความเชื่อว่ามีพระเป็นเจ้าเป็นเทวดาองค์เดียวหรือเชื่อว่าพระเป็นเจ้าเป็นหนึ่งเดียวนะครับแนวคิดเอกเทวนิยมเป็นแบบบริสุทธิ์นะครับศาสนาที่ เป็นประเภทเอกเทวนิยมก็คือศาสนายูดายและศาสนาอิสลามนะครับ ต่อไปคำถามข้อที่เก้านะครับถามว่า พระมารดาของพระพุทธเจ้าคือใคร นะครับ คำตอบก็คือ พระนางสิริมหามายานะครับ ส่วนพระนางมหาประชาบดีก็คือผู้ที่เลี้ยงดู พระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะ ภายหลังจากที่พระนางสิริมหามายาซึ่งเป็นมารดา ได้สิ้นพระชนม์นะครับ และสุดท้ายก็คือคำถามที่สิบสำหรับคลิปของวันนี้นะครับก็คือถามว่า วันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานเรียกว่าอะไร คำตอบก็คือวันวิสาขบูชานะครับ สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ